สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศของสถานที่หนึ่ง ที่อยู่ในหมู่บ้านห้วยไม้ไผ่ หมู่ที่ 12 ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง และสถานที่นี้คือโรงงานผลิตลูกชิ้นหมูแปรรูป หรือที่เราเรียกกันว่าลูกชิ้นหมูตูมตามนั่นเองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรคะ
จ้าแม่ชื่อนะคะนางดวงใจรามแก้วค่ะกาบ้านเลขที่281หมู่ที่12ตำบลเกาะเต่านะคะอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะคะ ซึ่งทางกลุ่มของเรานะคะก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปอาหารค่ะ โดยตอนนี้นะคะหลักๆเลยของเราก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ก็คือลูกชิ้นค่ะลูก
อ๋อหนูอยากสอบถามแม่ว่าแบบจุดเริ่มต้นของการทำโรงงานของแม่ค่ะคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะจุดเริ่มต้นเลยนะคะแม่ก็ มีความรู้เรื่องการแปรรูปอาหารการทำลูกชิ้นอยู่แล้วนะคะก็เลยคิดที่จะ
อืม ค่ะ
หาได้ทำก็คือเนี่ยค่ะผลสรุปของการที่ได้มาทำโรงงานลูกชิ้น
อืม
ค่ะ
แล้วหนูอยากรู้ว่าแบบมีรายได้หรือว่าแบบส่งเสริมชีวิตแม่ในด้านไหนมั่งในการที่แม่ทำโรงงานเนี่ย
อ่าค่ะติดต่อลูกค้าตามตลาดนะคะแล้วก็ออกบูธ ที่มาอีกอย่างหนึ่งก็คือการจดทะเบียนวิสาหกิจก็ได้รับคำแนะนำจากทางผู้ใหญ่ค่ะตั้งกลุ่มขึ้น
อืม
งานแรกที่ได้ออกเลยก็คืองานเกษตรแฟร์ของหมอทักษิณค่ะ
อ๋อก็น่าจะอะไรสิ
ใช่ก็คือแบรนด์ลูกชิ้นตูมตามค่ะลูกแม่จะผลิตหลักๆเลยก็คือเป็นลูกชิ้นหมูค่ะ
แม่ทำมากี่ปีแล้วคะตั้ง
แต่อายุ15ค่ะก็เริ่มทำงานตรงนี้มา เรียกว่าประสบการณ์ก็ตอนนี้ก็30กว่าปีแล้วเนาะ
เอออยากให้แม่เล่าถึงการแบบการเซ็นผ่านมามาตรฐานของอย.ค่ะแม่แบบ
อ่า
ทำยังไงบ้างค่ะ
มาตรฐานอยนะคะแม่ก็ดำเนินการอยู่ประมาณที่ว่าแม่เริ่มทำตั้งแต่ปี63 63 64เริ่มข้อนะคะเริ่มปรับปรุงแต่ก่อนโรงงานของเรานะคะยังไม่มีก็คือเราจ่ายบริเวณหลังบ้านทำเป็นที่ผลิตลูกชิ้น
อืม อืม
โดยตอนนั้นก็คือโดยงบประมาณด้วย
ค่ะ
โดยอะไรต่างๆหลายอย่างก็คือแม่ก็เพราะว่าตังเหลือสักนิดก็ได้ยกขึ้นมา ก็ใช้เวลาประมาณ4 ปีค่ะกว่าโรงเรื่องจะเสร็จ
อืม
แล้วก็ การยกมาตรฐานเป็นอย.นี่ก็คือได้รับคำแนะนำหลายด้านเนาะจากสาธารณสุขจากอาจารย์เขา
ค่ะ
กับอาจารย์หมอทักษิณก็ได้ให้คำแนะนำมาถึงกับ เมื่อปี 67ปี 67ตอนปีนะคะแม่ก็ได้ผ่านทุกอย่างก็คือตอนนั้นได้รับมาตรฐานอย.เลย
ค่ะ อืม
โรงงานของเราก็ผ่านโดยดีมาตลอดเพราะว่าเรามีระบบการจัดการ การวางแผนการ การแบ่งสรรปันส่วนในส่วนของโรงงาน เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรอยู่ตรงไหน
คุณแม่ได้รับคำแนะนำด้วยมันก็เลยผ่านได้ง่ายๆแต่นุ้ยกินแล้วอยากพูดถึงปัญหาของแม่บ้างว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่แบบตั้งแต่ทำโรงงานมาแบบปัญหาสุขภาพของแม่ก็ได้หรือว่าแบบกำไรมั่งหรือว่าการแบบตลาดแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะนั่นแหละมันก็เลยผ่านได้โดยดีเลย อืม อืม อ่า จ้าโอเค อ่าเพื่อนก็ว่าตอนโควิดเนาะขายไม่ดีแต่ของแม่ตอนโควิดไม่ใช่นะตอนโควิดเป็นช่วงที่ว่าขายได้ดีเพราะว่าลูกค้าจะไม่ค่อยออกไปซื้อของข้างนอกจะเดินตลาดเพราะว่านั้นช่วงนั้นของจะขายดีแต่ประสบปัญหาหลังโควิดนี่ลูกทำให้ยอดเราตก
อืม อืม
ถึงณตอนนี้แต่กับลูกค้าประจำเราก็ยังมีก็ถือว่า รายได้จากตรงนี้ก็ยังช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวและสมาชิกได้ค่ะลูก
อืม
อีกอย่างหนึ่งปัญหาก็คือด้านสุขภาพอย่างเดียวก็คือเรื่องระบบเสียงในโรงงาน
อืม
ค่ะอาจจะมีเสียงดังนิดนึงแต่ว่าโรงงานของเราก็ทำอาทิตย์หนึ่งประมาณ2 ครั้ง ไม่ถึงกับว่าทำอยู่ทั้งวันใช้เวลาประมาณ3
อืม
ชั่วโมง4 ชั่วโมง
แบ่งเป็นช่วงใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าทำอยู่กับเสียงนั้นตลอดเวลา ส่วนอื่นก็จะมีร้านระบบไฟฟ้าอันนี้ร้านระบบไฟฟ้าแก้ปัญหาอย่างนิดนึงเราต้องให้ระบบไฟฟ้ามาช่วยเราไฟอาจจะไม่เพียงพอต่อการผลิตของเรา
หนูยายแม่เราเอาแม่ส่งที่ไหนบ้างแบบทีเคเคก็ได้ค่ะ
ส่งที่ไหนบางส่งที่ไหนบางแกแก
ลัก
แกแกในชุมชน
ๆอืมในชุมชนเลย
เขาจะรู้เลยใช่ว่าใส่กิโลชิ้นต้องมาที่นี่นะคะแล้วก็ตลาดขายเคียงก็คือตลาดปาปะยอมตลาดขวนนุนตลาดเมืองพัทลุงตอนนี้แม่มีขยับขยายไปเมืองนคร
อืม โอ
ค่ะมีอ้ยู่สองสามเจ้าค่ะจะวิ่งอาทิตย์ละครั้ง
เขาสร้างประจำใช่ไหมคะหรือว่าแบบอืม
ใช่ค่ะประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือว่าออเดอร์เขาหมดเขาก็จะโทรมาสั่งใช้เวลาประมาณวันสองวันก็คือผลิตของไม่ไปให้เขาเลยค่ะ
แต่เมย์ก็แบบนัดใช่ไหมคะว่าทำวันไหนจันทร์ถึงศุกร์อืม
ใช่ คือถ้าเกิดว่า เราเช็คเขาถ้าเกิดว่านี่เราต้องวางพร้อมที่จะทำให้เขาใช่ค่ะ
ไม่ระว่างพร้อม
แต่ในส่วนของที่ว่าเลี้ยงหมูก็เอาไปจำหน่ายเหมือนกันไม่ได้เอาไปแปรรูปลูกชิ้นใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ไม่ได้ทำ <laughs> ลูกกินเนี่ยต้องซื้อมาจากนู้น
แล้วตึงไก่ที่เลี้ยงไม่กี่ตัวนี่เลี้ยง
ไก่นี่เลี้ยงเหมือนหวานเนี่ยมันได้กินเท่หราเลยแบบนั้นนี่
อืม